ชาบู ก็เนี่ยแล้วก็ไปก็ต้องไปเอามาด้วย ของตัวเองหรือเปล่า
ค่าเฉลี่ยความสูง เขาเขาจับรวมกันครับ ยุวชนระดับเยาวชนกับ คะแนนสะสมเลย แรงกิ้งอะไรเขา
น้องกระโดดแล้วเข่าไม่เจ็บ กระโดด กระแทกกระแทกไปเข่าไม่เจ็บ ที่ขา หัวเข่าซ้ายขาดสองครั้งหัวเข่าขวาครั้งหนึ่งหลังครั้งหนึ่ง ข้อเท้าครั้งหนึ่ง นิ้วครั้งหนึ่ง เล่นกีฬาดีเลย ใช่นะ เล่นตั้งแต่รักบี้เล่นฟุตบอลเล่นเทนนิสเล่นกอล์ฟนะ แต่ที่ขาดอย่างที่หัวเข่าขาดนี่เล่นสกี ตกตกเขาไปไปไปมาสกีข้างหนึ่งข้างหนึ่งไม่หลุด คอขาด แล้วกลับมาเมืองไทยที่มาเล่นบอลเล่นบอลเสร็จก็ไปเสี่ยงขาดอีกทีนึง ตอนนี้มันเกาะนะ แล้วเล่นแล้วก็เลิกเล่นไปพักหนึ่งแล้วก็แบบอายุ มันไม่ไหวแล้วแต่ไปเล่นก็ขาดได้ประมาณสามเดือนสองเดือนครึ่ง ก็ขาดทั้งขวาข้าง นี่ยังเดินกระต๊อกกระต๊อกอยู่เลย